เพิ่มสินค้าเข้าไปใหม่ไม่ได้ ต้องทำยังไง ไปดูเลยจ้า
ช่วงนี้จะเป็นช่วงปีใหม่ใช่ไหม เราก็อยากจะเพิ่มสินค้าที่เป็นแบบว่า ปืนยิงฟองอะไรแบบนี้ อันเนี้ยอ่ะเราจะเพิ่มเลยนะ ปรากฏว่าดูนี่ทุกคน ครบจำนวนสินค้าสูงสุดของคุณเพิ่มอีกรอบหนึ่ง ครบจำนวนสินค้าสูงสุดที่คุณสามารถเพิ่มได้ในแสดงพื้นที่สินค้าแล้ว ต้องทำอย่างไรนะคะ ไม่ยากเลยทุกคน back กลับมานะคะ back กลับมาอีก แล้วก็คลิกคำว่าเข้าสู่นะคะ เข้าสู่ไปเลย แล้วไปที่จัดการในส่วนของ showcase ตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลย แล้วหลังจากนั้นก็จะเจอสินค้าที่เราเพิ่มเข้าไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอากาแฟออกบ้างนะ เพราะว่ามันเยอะมาก เอาที่แบบสต็อกเหลือน้อยๆนะคะ ให้ไปที่จุด 3 จุดตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ทำการลบรายการค่ะ คลิกเข้าไป คุณต้องการลบจริงไหมอ่ะ ลบจริง ตัวนี้ก็เช่นกันนะคะ มันเหลือน้อยมากเลย เราคลิกลบรายการอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองกลับไปเพิ่มสินค้าใหม่นะคะ ที่ตลาดสินค้าตัวนี้นะว่ามันจะเพิ่มได้จริงไหม โอเค เราจะไปหาปืนฉีดน้ำนะคะ ปืนฉีดน้ำโอเคนะ เราได้ปืนฉีดน้ำแล้วนะคะ เราจะเอาเป็นปืนฉีดน้ำเด็ก เอาตัวนี้นะคะ เพิ่มเข้าไป เพิ่มได้แล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปทำกันนะคะ คนไหนที่แบบว่าตะกร้าของเราสินค้าเต็มก็ลองไปจัดการได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ